วันนี้นะคะเราจะพามาพบกับเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะคันข้างหลังนี้เลยนะคะ ของเรานะคะศูนย์มาสด้าคลองไผ่นะคะ บางนากม ยี่สิบเก้า นะคะ เรารับซ่อมรถทุกรุ่นทุกปีนะคะของ Mazda นะคะ หากคุณใช้ Mazda นะคะ รุ่นที่มีน้อยๆอย่างเช่นเจ้าคันนี้นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ คุณมาหาเราได้เลยค่ะ เรารับประกันให้ว่าช่างของเรามีความชำนาญการแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้เข้ามาทำอะไรบ้างนะคะ ที่ศูนย์ของเราค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มาสด้าคลองไผ่นะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ เจ้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ ที่เข้ามาทำการซ่อมที่เรานะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาพบกับหัวหน้าช่างที่รับรับผิดชอบคันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้คุณการุณนะคะ เป็นหัวหน้าช่างที่รับผิดชอบคันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะคันนี้เข้ามากี่วันแล้วคะ
อ่าคันนี้เข้ามาได้สามวันแล้วครับ
แล้วก็กำหนดเสร็จเมื่อไหร่คะ
กำหนดเสร็จอ่านัดลูกค้าไว้อ่าช่วงอาทิตย์หน้าครับ
ทำอะไรบ้างคะ
อ่าก็จะมีตัว overhaul เกียร์นะครับอ่าน้ำมันเกียร์มันรั่ว แล้วก็จะมีอ่าเปลี่ยนพวกอะไหล่ช่วงล่างครับ พวกบูชปีกนกบูชลูกหมากต่าง
ค่ะ ค่ะ อันนี้พอออกไปก็เหมือนรถใหม่เลยไหมคะ
ๆอ่าใช่ครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นชิ้นส่วนของเกียร์นะคะ ที่ช่างได้ทำการถอดออกมาล้างนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชุดซ่อมเกียร์ค่ะ เหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ พื้นที่ในการซ่อมนะคะจะถูกแยกออกมานะคะ จากส่วนอื่นๆนะคะสำหรับ overhaul เกียร์และ overhaul เครื่องโดยเฉพาะเลยค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เมื่อช่างเราทำการซ่อมนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วจะมีการวิ่งทดสอบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเหมือนใหม่หรือเปล่านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ